Welcome to KOT Green Channel <laughs> วันนี้นะทุกคน KOT Green จะพาเข้าป่ากัน และไม่ใช่ป่าธรรมดานะเว้ยเป็นป่าดิบชื้นลุ่มแม่น้ำอเมซอนที่ไม่ค่อยมีใครเข้ามา หรือเปล่า โอเคไปตอนนี้ KOT Green ไม่ได้มาคนเดียว KOT Green นัดเพื่อนอีก2คนเอาไว้ แต่ว่า2คนนั้นไปไหนก็ไม่รู้ KOT Green นัดไว้ตรงนี้ แต่เพื่อนยังไม่มา นี่ KOT Green อยู่กลางป่า คนเดียว oh my god ไปทุกคนเดี๋ยวเราออกไปตามหาเพื่อนกันดีกว่าก่อนที่มันจะมืดเพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์มันอยู่ตรงนี้ อีกแป๊บเดียวมันน่าจะใกล้ตกดินแล้วไป อุ้ยป่าแถวนี้อุดมสมบูรณ์มากนะคะทุกคนมีทั้งผีเสื้อ ทั้งรังมดรังปวกตัวอะไรเต็มไปหมดตั๊กตงตั๊กแตนอุ้ยมันจะมีสัตว์ร้ายไหมวะนี่ป่าลึกขนาดนี้อุ้ยต้องเดินดูทางดีๆนะเนี่ย อุ้ย ทำไม อยู่ๆขนลุกล่ะ ขนลุกเกิดอะไรขึ้นทำไม KOT Green ขนลุกเดี๋ยวเราเดินต่อดีกว่าเพื่อไปตามหาเพื่อนนะ ก่อนที่มันจะมืด อุ้ย ทุกคน เราเจอ ขี้อะไรไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นขี้ของสัตว์ใหญ่นะเนี่ยแล้วมันมีรังมดเข้าไปทำรังแล้วอ่ะเจออีกก้อนนึง ใครรู้ บอกฉันทีนี่คือขี้อะไร <laughs> โอ้ยโอ้ย สดๆร้อนๆจ้ะ ของแท้อุ้ยตรงนี้ทำไมทางมันเป็นแบบก้อนหินนะ โอ้ยเราก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วทำไมเรายังไม่เจอเพื่อนล่ะ อุ้ยทุกคนตรงนี้มีแม่น้ำด้วยอ่ะ <laughs> บอกเลยว่าแวะทุกจุดเจอตรงไหนแวะมาอุ้ยมีปลาด้วยอุ้ยทุกคนมันมีรอยตีนสัตว์นะเนี่ยมันเป็นกีบสองกีบเนี่ย ไอ้ ตกใจหมดเลย โอ้โห หมา โอ้โหตกใจหมดเดี๋ยวเราเดินข้ามแม่น้ำตรงนี้ไปตรงนี้มันน่าจะเป็นฝายกั้นน้ำใช่ไหมทุกคน ดูมันอยากไปด้วยใช่ไหม มาเดินมาเดินมา วันนี้มา เราขอตั้งชื่อเธอว่าโบโจแล้วกันนะ โบโจเหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมฮะเหนื่อยเหรอลูกไปเดี๋ยวเราออกไปตามหาเพื่อนด้วยกันเดี๋ยวทำอะไรให้กิน ไป โบโจมาแล้วโอ้ยตอนนี้เรามีเพื่อนร่วมทางใหม่มาแล้วอีกตัวหนึ่งชื่อโบโจนะยังไม่เจอเพื่อนเลยทำไงดีวะชิบต้องเดินระวังระวังหน่อยนะเพราะว่า ตรงเนี้ยดูสิ น้ำเนี่ยอุ้ย นิ้วไปโดนอะไรมาโอ้โห ได้แผลแบบไม่รู้ตัวทุกคนในนี้มีอะไรไหมบ่อน้ำนี้มีอะไร ไม่น่ามีอะไรไม่มีอะไรใช่ไหมลูก โบโจ โบโจ มานี่เรา อ้าวไม่ฟังกูแล้วทุกคน อุ้ย คน เอ้ยอย่ามาเกี่ยวปลาทูฉันไอ้ออก ปลาทูโดนขโมย <laughs> โอ้ยน้องปลาทู เดี๋ยวขอใส่ไว้ก่อนทุกคนเมื่อกี้ฉันเจออะไรนี่ดูข้างหน้าว้าย โห มันเป็นอุโมงค์ทุกคน มันเหมือนเป็นทางระบายน้ำเก่าหรือปะที่เขาไม่ใช้งานแล้วอ่ะ ฮัลโหล อุ้ยเสียงก้องมาก ฮัลโหล Happy birthday to you you ไปเดี๋ยวเราเดินต่อไปข้างหน้าดีกว่านะเพื่อนน่าจะอยู่แถวๆนี้เหมือนได้ยินเสียงแว่วๆจะปิ้วจะปิ้วอะไรกันก็ไม่รู้นะ ตอนนี้แบบร้อนอู้ วิพอเดินออกมาเหมือนอยู่คนละโลกเลยอ่ะ เฮ้ยมันเลิศมากแก ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ไม่มีนะ เราจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะทุกคนอุ้ย เฮ้ยได้ไง ฮัลโหล ว้าย ลื่นล้ม ลื่นมันลื่นน่ะเฮ้ยเราเจอเพื่อนเราแล้วเฮ้ยดีใจ เดี๋ยว ทางเดินยากมาก โอ้โหดูหนามดิอันนี้หนามหรือเขี้ยวมังกรวะเนี่ยโอ้ my god โหทำไมมาลึกจังอ่ะ เมื่อกี้ฉันได้เพื่อนร่วมทางมาใหม่อ่ะ มันไม่ตามมาแล้วอ่ะ ไม่ใช่ โอ้ วิก่อไฟแล้วเหรอ ก่อทำไมอ่ะยังไม่มืดเลย อ๋อกันยุงเหรอโห แล้วเมื่อกี้ฉันไม่อยู่ตรงนู้นตั้งนานแล้วเรียกก็ไม่มีใครได้ยินเลย เจอบ่อน้ำอะไรด้วยก็ไม่รู้
เมื่อกี้
อะไร
หนูก็เล็งใช่ปะ
ทำไมหรอ
ได้ยินเสียงจากกองเนี้ย
ตรงนี้
กองเนี้ย
เป็นเสียงไง
เหมือนกับมีใครย่ำอะไร
ใช่ จริง
บอโจ้ มันวิ่งตามมาไกลมากเลยอ่ะ
บอกไปเช็ค
ฉันเดินมาไกลมากเลยนะ
เอา
แล้วเรานัดกันตรงนู้นไม่ใช่หรอ
ตรงนี้
ไม่เอาขี้เกียจแล้ว
อ้าวเหรอ
ตอนนั้นตรงนี้
อ้าวเหรอโอ๊ยขอโทษ
แล้วดูของด้วยค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ
โอเคมาทุกคนตอนนี้เราเจอ
พี่ก๊อตแต่เรื่องจริงนะ
เอาอย่าเพิ่งพูดดิแล้วเมื่อกี้แม่งขนลุกตลอดทางเลยไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็
เนี่ยพี่ก๊อตตรงเนี้ย
อะไรอ่ะทำไมขยับอ๋อกองไฟอ่ะมันก็กลัวเหมือนกัน
อ๋อนี่ไงลม
<laughs> มันไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นหรอกมันไม่มีอะไรหรอกจริงๆ
แล้วทำไมเป็นเสือออกมาล่ะ
เสือบ้าอะไรมันคงขย้ำอีงี้ไปแล้ว
มันอาจจะเบื่อหมาเราก็ได้นะ
ไม่เมื่อกี้ฉันเห็นรอยเท้าสัตว์ไม่ใช่ตีนสัตว์ที่เป็นแบบไม่ใช่ตีนสัตว์แบบตีนหมา
รอยเท้าสัตว์รอย
ไม่ใช่รอยเท้ากูมันมีสองกีบ เหมือนตีนวัว แต่ไม่น่ามีวัวแถวนี้มั้ง
จริงเหรอ
มาทุกคนมาเดี๋ยวเรามารีวิวของกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยแล้ววันนี้ทำอะไรกินเล้ง
เบอร์เกอร์
จริงเหรอ
นี
ใช่
่
อันนี้เตรียมของมาให้หมดเลยปะ
ใช่
ใช่
เฮ้ย
หนูกับเล้งจะมาว่าบิ๊กก็ไม่ทำอะไรเลย
นี่ไงมีผักสลัดนะครับขนมปังเบอร์เกอร์แล้วก็จะมีอะไร
เบอร์เกอร์ เดี๋ยว เบอร์เกอร์มาใส่น้ำ
ไม่ใช่อันนี้เอาไว้กินด้วยกันแบบสดชื่น
อ้าว
fresh กลางป่าอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อ มีแก้วไหมล่ะ
อันนี้อะไรมายองเนส
อ๋อมาจริงนะ
มีแก้วมีหนูมาหนูแก้วมา ไม่เตรียมอะไรแล้วยังจะมาถามกับของคนอื่น ภาระ
อ๋อมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อะไรอีกอ่ะ
มันเหรอ
หอม
หัวหอม
อ๋อ
หอม
ขอหอมหน่อยนี่
แย่
น้ำหมู
<laughs> เอาอุ้ยเยอะจัง
ใช่
แล้วก็มีน้ำเปล่ามีน้ำแข็งนี่หรอ
เดี๋ยว
ฮะ
ใครเป็นคนไปซื้อของ เล้ง
ใช่
ทำไมอ่ะ
ไม่มีชีสเหรอเบอร์เกอร์
ลืม
ไม่งั้นเราก็ทดแทนด้วยถ้าเราไม่ใส่ชีสเราก็ใส่เป็นหมูสองชั้นไปเลยไหม
เอ
ว้าวเราเริ่มทำกันเลยไหมเราทำยังไง
อ
เริ่มนาง
วันนี้เราพาเตาเอาไม่ใช
ไม่ใช่
ไม่ใช่นั้น่ไฟ
นี่เตา
กระทะอันนั้นกระทะค่ะ
กระทะ
นี่เตา
อันนั้นมีดค่ะ
นั่นไงด้านล่าง
อ๋อนี่ที่สำคัญนี่เนย
เนยใช่
อ๋อมาการีน
อีมดกระตูด
ยีมดมันชอบกินของเหม็นนะ
อ้าว
อืม
เห็นไหม
อี ไหนนี่ไงเตาแก๊ส
ใช่เตาแก๊ส
โอเค โหใช้น้ำมันนี้เลยเหรอ <laughs> เล่นของแพงนะโอ้โห
ขโมยมาจากตู้เย็นพี่ก๊อตเลย
แล้วมีอะไรอันนี้พริกไทยเหรอ
พริกไทย
อ๋อพริกไทยพริกไทยดำอุ้ยแก้ว
แก้วแก้วผลไม้
โอเคมีช้อนโอเคครบไปทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่าก่อนที่มันจะมืด ไปทำอาหารแล้วหิวแล้วเดินมาไกลไปลุย
ดูเหงื่อสิ
โอ้ย
ร้อน
เอา
อย่ามาโชว์เหงื่อนะ
มาก
หนูก็เหงื่อออกนะ
เย่
โอ้ยร้อน
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาย่างไส้เบอร์เกอร์กันก่อนเป็นไส้หมูสับพริกไทยดำใส่กับหัวหอมนะทุกคนฟังเสียง ไม่น่าดังหรอกเพราะเปิดไฟเบามาก แต่เราย่างไป2ชิ้นก่อนเพราะว่ากระทะเรา so small มากเลยแบบเราต้องไปหาซื้อกระทะใหม่ให้มันใหญ่
คลิปนี้ก็สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะกระทะค่ะโอเคระหว่างรออันนี้เราเปิดไฟเบากว่ามันจะสุกเราจะมาหั่นขนมปังรอก่อน
ได้เลยนี่
แล้วที่สตูเราอ่ะมันเคยมีมีดหั่นขนมปังเว้ยแล้วมันหายไปแล้ว
อ้าว
เรายังใช้กันอยู่เลยเนาะวันที่เราเข้าป่าสองคน
ใช่ใช่วันที่เราเข้าป่ากันเลี้ยงสองคนยังถ่ายกันอยู่เลยมีดที่เราใช้จะเป็นมีดนี้นะใบเลื่อยอันนี้สั่งตรงมาจากอิตาลีจ้าเชื่อไหมนี่
ไอเล็งขโมย
นี่ขโมยเหรอ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าพี่เป็นของคนไง
ฮะ อ๋อโอเค เลย มันเหลือ2ชิ้นน่ะได้ไหมอ่ะอ๋อมันออกไปชิ้นเศษชิ้นเดียวแถวนี้แมงวันเยอะมากไม่รู้ทำไมในป่ามีแมงวันด้วยเหรอวะ
อ๋อ ทั้งแมลงวันทั้งยุง
ยุง
ยุง
อันนี้โดนกัดดูมันใส่เสื้อ
ยุง
<laughs> มันใส่เสื้อกันยุง
เบอร์เกอร์อันแค่นี้ <laughs> แล้วหมูชิ้น
แล้วดูหมูดิ
หมูชิ้นเบลเลอร์
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ว้าว
เฮ้ยแสดงว่ามีดคมมันนี่ดูดิหุยเนียนกริบเลย
อุ้ย
อ่ะอันนี้เตรียมไว้ตรงนี้นะเอ้ยเอาให้โบโจ้กินด้วยนะก้อนหนึ่งใช่
เอาวางไว้ ชื่อโจโจ้
โจโจ้
โจโจ้โจมาแล้ว เฮ้ยมันมองอยู่แล้ววะ
โยนให้ก็ได้เอาเร็วๆก่อนที่มันจะมืดโยนให้มันเลย
ไหนอ่ะต้องหั่นให้น้องด้วย โจโจ้ โจมานี่เร็วมาเอาเอง เร็วเดินมาเลยเดี๋ยวดื้อ แล้ว
หน้าเหมือนสุขสันต์เลยอ่ะ
ดูน้องนี่ดูน้องนี่
กินไหม กินไหมคะ
เขิน น้องเกรงใจเปล่า
เอาเลียมือ
จะแง้มมือ
ให้กินขนมปังแต่เลียมือคือเลยวะ อุ้ยหมูกำลังเดือดเลยอ่ะ
หูกำลังเดือด
พูดผิดเหรอเชฟก๊อตไม่เอามีเดียมแรนะคะ
กลัวหูดับเหรอคะ
ได้ค่ะ ปกติก็ดาบอยู่แล้วค่ะ
เฮ้ย รู้สึกว่า ทางนี้ฉันดำเกินไปเล้งมาอยู่ทางนี้
โอเค
เล้งคิดว่าไงเมื่อพี่มาอยู่ทางนี้
เหมือนเดิม <laughs> มาหยอกเล่นขาวขึ้นแสงมันสว่างกว่า
ใช่ไหม
พี่ก๊อตลืมฮอปเราได้ไงเราเดินป่ามาตั้งไกลเนี่ย
ฮะ โอ้ยฉันใส่มาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วฉันไม่ใส่แล้วเหงื่อมันออกดูเหงื่อดิแม่งอย่างกับคลองชลประทาน
ไม่เอาใส่มาเด้อ รอบหน้าเราซื้อให้เล้งด้วยดีกว่า
เออได้
เราใส่กันมาอยู่สองคนแล้วดูไม่มีอะไรให้ใส่
อ๋อ มี
มีหรอ
แต่อันนี้ไม่ได้เตรียมแบบขนาดนั้น
คือ ฮะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวมานี่เอาหัวมานี่เออแต่เราต้องตีกระบังขึ้นอย่างนี้
ชึบ
นี่
อ๋อ
ไม่มีอะไรให้ใส่
เฮ้ยน่ารัก
เฮ้ยเหมือนอันนี้เลยอะเจ้าหญิงจัสมินอะ
เป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพา
จัดมันหรือเปล่าหน้ามันเยอะ
เรามาเล่นทายคำถามดีกว่าไหมเราหมูสุก
ได้ ไม่ฉันมีเรื่องเล่า
ว่าไม่เอาเรื่องผี
ก็ <laughs>
ใช้มีดอยู่ปะจะได้เก็บ
ไม่ได้ใช้เอ้ยใช้หั่นมะเขือเทศหั่นไว้เลยก็ได้นะมะเขือเทศ3ชิ้น3แผ่น
เอามะเขือเทศอยู่ไหนอะ
มะเขือเทศ
ในถุงนี่
โอ้โหเราดูวางขนมปัง
เราดูวางขนมปัง ใครวางขนมปังเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ฉ่ำๆ
อุ้ย
เออก็เป็นคนบ้านใดวะเออนี่
<laughs>
วิเอามะเขือเทศมาสิ
เอาขนมปังออกให้หน่อยตอนนี้ถือมีดอยู่
ใช่ถือมีดเหมือนกัน
ถือให้หน่อยฝากถือเดี๋ยวหยิบให้
ทุกคนเดี๋ยวฝากทำเบอร์เกอร์ไว้รอก่อนนะเดี๋ยวขอไปสำรวจข้างในก่อน
ได้เลย
ได้เลย
โอเค เล้งเราอยู่นี่นะ
โอเค
อย่านอกใจเขานะ
ไม่นอกใจหรอก
พอพูดถึงเรื่องนอกใจอ่ะฉันมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังก็มันมีผู้หญิงกับผู้ชายเว้ยเป็นสามีภรรยากันแล้วสามีมันต้องไปทำงานต่างประเทศแล้วทีเนี้ยก็แบบกลัวภรรยาเหงาก็เลยบอกภรรยาว่าเธอเนี่ยผมไปทำงานต่างประเทศหนึ่งเอ้ย <laughs> ผมทำงานต่างประเทศ1 ปีอ่ะผมกลัวคุณเหงาแต่ว่าผมอนุญาตให้คุณอ่ะมีอะไรกับใครก็ได้
เฮ้ย
แต่ว่าถ้าคุณมีอะไรกับใครอ่ะคุณต้องวางไข่1 ฟองไว้บนหัวเตียงทีนี้ภรรยาก็โอเคค่ะปึ๊บผ่านไป1 ปีอีผัวกลับมาผัวมันดีใจมากเพราะบนหัวเตียงไม่มีไข่เลยก็เลยบอกเฮ้ยภรรยาไม่ได้นอกใจเราแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
<laughs> ทำไมมีเงินใช่ไหม
แต่ ถ้ามีเงินเมียก็เลยบอกว่าอ๋อเงินนั้นน่ะคือเงินที่ฉันไปขายไข่มาค่ะ
อ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าทุกคน <laughs> อุ้ย หนามเฮ้ยทุกคนตรงนี้คือฝายที่เอาไว้กักน้ำนะเพราะว่าช่วงเนี้ยมันช่วงหน้าฝนเว้ยทางขึ้นไปทางเนี้ยมันเป็นทางขึ้นเขาแล้วนี่เลยคิดว่าชาวบ้านแถวนี้น่าจะทำไว้เพราะว่าถ้าฝนมันตกหนักอ่ะข้างล่างมันน่าจะเป็นหมู่บ้านตรงนี้ทางขึ้นเขาใช่ปะน้ำมันจะไหลมาแรงมากเขาเลยต้องเอาไม้ไผ่กับก้อนหินน่ะมากันน้ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลแรงเกินไปเนี่ยทุกคนดูสิ อุ้ยเขาทำดีมากเลยนะเนี่ยแล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินแล้วด้วยแล้วฉันก็หิวมากๆด้วยอู้อุ้ย อุ้ยนี่คือเม็ดอะไรอ่ะ มันเหมือนขี้กระต่ายเลยทุกคนแล้วมันทำให้น้ำอ่ะเป็นสีดำดูสิเหมือนน้ำมันเครื่องเลย สองจิตสองใจว่ะอยากเข้าไปก็อยากเข้าไปนะแต่กลัวแป๊บหนึ่งแล้วกันไปนี่จ้ะนี่ เจ็บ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  โอเคมันมืดไปเราไม่ไป มันเหมือนมีเสียงอะไรอยู่ในป่าด้วยอ่ะ อย่า โอเค ไปดีกว่า มาทุกคนหลังจากที่เราย่างหมูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา ไม่ถึง เอานี้ เอามาการีนทากับตัวขนมปังนี่ทาปั๊บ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 แล้วเราก็ย่างไปจีไปจีไปเราปล่อยไปย่างให้ขนมปังมันเกรียมนิดนึงชับจีไป ว้ย ขอขนมปังแผ่นหนึ่งค่ะ
แหมถ้าไม่มีความเห็นนี่ก็คือไม่ใช่เสียงสอง
นี่ให้เป็นอย่างนี้ น่ากินนะ
โอ้ยน่ากินมากเลย
หอม
เอ้ยเดี๋ยวระหว่างที่ฉันอันเนี้ย
เฮ้ยหั่นผักก่อนเลย
ไหนผักอ๋อนี่ไงผัก
เหมือนรู้ว่าจะพูด
<laughs> ยังมุดก่อนเดี๋ยวไม่ได้ซีนขอโทษแล้วกันนะ
หั่นให้เป็นรูปวงกลมได้ไหม
ได้
วงกลมจัตุรัสอ่ะ
วงกลมจัตุรัส
ไม่ก็คือวงกลมที่มันแบบปั๊บอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่อันเนี้ยคือวงกลมผืนผ้ามันจะเป็นอย่างนี้
อ่าแต่เขาวงกลมจัตุรัสก็คือเหมือนเป็นขนาดสี่เหลี่ยมแต่ว่าเป็นวงกลม
กลมดิกอ่ะ
มีวงกลมจัตุรัสเลยเหรอตั้งแต่เรียนมาไม่เคยได้ยินวงกลมจัตุรัสเลย
<laughs> เดี๋ยวรอผักของ magalong ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเบอร์เกอร์กันเลยมาเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างกับให้กับเบอร์เกอร์ของเราชิ้นมันใหญ่ไปเราก็เอาออก
นี่ นี่
อร่อยดี
นี่
น่ารักกรุบกริบตอนแรกเราใส่มะเขือเทศ2อันเนาะแต่ตอนแรกเราคิดว่าขนมปังมันใหญ่เท่ามือ
หมู
อืม
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
ถือไว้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 
เฮ้ยบีบซอสบีบซอส
ถือไว้ถือไว้
โห
นี่ มันยองนี้ใช่ไหม
แล้วก็ซอสมะเขืออยู่ไหนอะเล้งบีบซอสมะเขือเทศให้หน่อยสิ
นี่
ว้าวต้องปิดด้วยอะไรอ่ะ
ปิดด้วยมายองเนสไง
มายองเนส อ่ะ
ก็ปิดเลยเหรอ
เออ
ปิด
หรือว่าถ้า
ก็
อยากใส่ผักเพิ่มก็ใส่นั่นผักครบแล้ว
มานานผักหล่น
ไงใส่ผักเพิ่มเพื่อสุขภาพ
ได้ช่วย
นี่
รอให้เขาบีบก่อนไหม
นี่
เอ้ย
พอแล้ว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 
เฮ้ยแล้วเราก็ปิดฝาด้วยขนมปังนี้เกรียมๆน่ากินน่ะ
อุ้ยน่ากินน่ะ
นี่เรากินพร้อมกันเอาไว้นี่ดีกว่า
แล้วชิ้นนี้ล่ะ
อันนี้หนูเองนี่หนูเองมา
จริงเหรอ
จริง
มันกินได้เหรอ
กินได้
ทำไงอ่ะ
ไม่ได้กินไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อขูดอ๋อขูดเหรอเราไม่ต้องผ่า
หั่นเลย
ไม่ต้องย่างอีกแล้วใช่ไหม
ตรงนี้
อุ้ย
ตรงนี้
อุ้ย หน้า ไปทะเลก็โดนหอยบาดเข้าป่าก็โดนมีดบาด ไม่น่ามีใครโง่กว่านี้แล้ว ไม่อ๋ออุ้ยน่าสงสารจังเลยเธอล้างมือก่อนไหมเดี๋ยวเปิดน้ำให้อะเดี๋ยวเปิดน้ำให้นะ
แม่ก็โดนด่าดิ
โอเคล้างแผลไปนะเดี๋ยวให้เล้งทำ
โอเค
เออ
เล้งระวังมีดบาด้นะ
ได ได้เลย
แม่ ที่ผู้ชายจะพูดเพราะจังเลยนะ
<laughs>
เล้ง
อืม
ไม่ต้องทานเนยแล้วเนาะ
ไม่ต้องทานเลยแล้วกินเลย
อ้าวแล้วที่เหลือล่ะ
อืม
มันยังไม่ครบชิ้นเลยนะ มันกินไปแล้วอะ
นี
วางผักแล้วก็วางมะเขือเทศ
่ มะเขือเทศ
น่ารักกรุบกริบเหมือนเรามาปิกนิกเลยเนาะ
นี่
เนาะ
เดี๋ยวนะอันนี้
ไม่ไอเล้งมาทำหัวมาให้แล้วนี่ไง
นี่ไง
อ๋อ
หรือว่าจะกินแบบไม่อ้าวไม่ทัน
อันนี้ทิ้ง
ไม่เอามันไม่ดีมันเดี๋ยวเป็นมะเร็ง
แล้ว อืม
อ่ะ
แล้วก็
ซอส
ซอส
ซอสอยากได้ขนาดไหน
มะเขือเทศบีบเองนี่ชิ้นของฉัน
โอเคจ้ะ
เฮ้ยชิ้นที่สองมาแล้วน่ารัก
โอเค
เดี๋ยวชิ้นที่สามท่านทำให้นี่ชวับชวับ
เดี๋ยวเรากินพร้อมกัน
เชฟ เชฟ โอ้โห
โอ้
ขอซอสหน่อยดิ
ยังไง โอ้ อุ้ยเสียง
เซ็นเซอร์เสียงด้วยนะ เซ็นเซอร์เสียงด้วยนะ
ชึบโอ้ยชิ้นใหญ่มาก
ว้าว
ขอบีบได้ไหม
บีบเลย
ได้
ดูตอนบีบนี่น้ำฉ่ำไหมมาพร้อมแล้วทุกคนว้าว มาทุกคนเรามากินเบอร์เกอร์
ช
กินแล้วเหรอ
น
มาให้กินผัก
อ๋อโอเคมาชน
ชน เย้
เย้
อร่อยอ่ะ
ยัง โอ้โห
อ้าวยังไงอ่ะ
ก็แค่อ้าไปให้สุดๆเลย
พี่ก๊อตอ้าได้เหรอ
ฉันอ้าทีละครึ่ง
เนี่ย
โอ้ เล้งอ้าขนาดนี้เสียวนะ <laughs> ต่อ
นี่เหรอ
เนี่ยได้แบบ
มันได้ ได้แค่นั้นเหรอ <laughs> โอ้โห
ดีไหม
มันฉ่ำมะเขือเทศด้วยนะ
หมูพอดี
โคตรดีอ่ะ
ใช่
แต่ว่า
หมูตกแล้วอ่ะ
ตัวกินเร็ว
กินค่ะกินเบอร์เกอร์หมู โอ้ยใจบุญน่ารักโอเคมาเดี๋ยวเรากินเบอร์เกอร์กันอุ้ยมีน้ำไหมนี่
เอ้ย signature น้ำผลไม้นี่ไง
พี่ก๊อต
โอ้ยไงมันคือแครอทส้มแล้วก็อะไรอ่ะฟักทองปะ
ใช่ฟักทอง
โอเคมาลินเลยจ้ะ จิ๊บขอแก้วหนึ่งค่ะอุ้ยแก้วน่ารักจังเลยอิ่มไหมนี่
ได้เลย เห็นมันต้องหลายแก้วหน่อยอันนี้
อ๋อโอเค
ใช่
โอ้ อันนี้คือน้ำฟักทองเนาะ
ใช่
ฟักทองส้มแครอทโอเค
อ๋อลืมเขย่าขวด
อ้าว มีหน้าล่ะสีมันจางโอ้โห เอาแก้วนี้ไปเลย
โอเค
อุ้ยแต่ข้างล่างสีมันเข้มนะนี่เนี่ยดูดิ
ใช่เดี๋ยวลองเทใหม่ว่ามันต่างกันหรือเปล่า
ได้
หนึ่งเอกไม่ได้
เออว่ะต่างกันจริงๆด้วยใช่เข้มกว่า
ใช่ไหมอันนี้มันเข้มกว่า อันนั้นจางๆข้างบน
จาง
อ๋ออุ้ยสีสวยมากเลย magalong สวยจังเลย
โอ้ยอร่อยกินคนเดียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคเล็กเรามากินกันสองคนมาโอเคมาชน
กินกันก่อนดีกว่า จน
น่ะ
เดานั่น
เฮ้ยแต่อันนี้อร่อยใช่ไหม
มันไม่ค่อยมีรสชาติวะ
ไปสักแก้วไหมพี่ก๊อต
อันนี้อร่อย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 
อ่ะลองถ้าสีทุกคนสีมันเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยอ่ะมันเป็นน้ำเชอร์รี่ผสมน้ำองุ่น
อร่อยมาก อร่อยอ่ะอร่อยเลยอ่ะ
อันนี้อร่อย
เฮ้ยสดชื่นอ่ะ โอ้ย
อืม
โอเคพระอาทิตย์มันลงดินไปแล้วนะทุกคนแล้วทีเนี้ยเราอยู่ในป่าลึกมากๆซึ่งคบเพลิงเราไม่มีไม้ขีดไฟก็หมดกองไฟนี้ก็ดับแล้วไปทุกคนข้างหลังอ่ะมัน
มันเริ่มมืดแล้วเราต้องรีบไปมันอันตรายนะ
เดี๋ยวไปล่ำลาน้องก่อน อิ่มไหมลูก นี่ดูตาสิอิ่มมากค่ะ โอเคเดี๋ยวคราวหน้ามาหาใหม่นะเดี๋ยววันนี้เขากลับก่อนนะ โอเคทุกคนสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง KOT Green ด้วยแล้วก็ฝากช่อง maypink magalong mr.pued นะ แล้วก็มีใครอีก
พี่อูจูนบอสยัลโล
โอเค อูโจแล้วก็บอสเยลโล่ด้วยนะ มีใครอีกมิสเตอร์แป๊กกำลังจะมา โอเคสำหรับวันนี้เราต้องกลับแล้วพระอาทิตย์จะตกดินมันอันตรายมาก
ใช่
บ๊ายบาย
ขับรถเร็วเหรอ
ไม่นะ ถ้าเป็นคงจะหนักกว่านี้มั้งเนี่ย พี่ก๊อตนะ
กะเพรา